คือ ตัวเรา คุณจำให้วันนี้ไว้เลยว่าคุณยังไงคุณก็คือแบงค์พัน เราจะล้มกี่ครั้งเราจะแย่กี่ครั้งเราลุกขึ้นมาได้เพราะเราคือแบงค์ เอาปรบมือตัวเอง ช่วยนะ นั่นแหละ นั่นแหละคือตัวคุณ นั่นแหละคือตัวคุณ วันนี้ตัวคุณเป็นอย่างไรมันคือการแสดงออกอย่างนั้นเลยครับ อย่าไปสนใจใคร มีพระราชาอยู่คนหนึ่งครับเขามีหูทิพย์ วันหนึ่งครับเขาอยากจะลงไปคุยกับพวกประชาราษฎรก็ปลอมตัวลงไป พระราชาครับร้อนมากเลยวันนั้นเดินลงน้ำเลยทั้งเสื้อเลย คุณรู้ไหมมีขี้เมาเดินมาเห็นพระราชา ขี้เมาพูดในใจนะเพราะพระราชามีหูทิพย์นะ โอ้โห มันแย่มากเลยเนี่ยขนาดฉันเมาฉันยังไม่เคยมั่วตกน้ำลงไปเลย พระราชาได้ยิน พระราชาก็เลยบอกว่านึกในใจ คนเมามันก็พูดแบบคนเมา พระราชาขึ้นมาครับเสื้อผ้าเปียกหมดเลย ถอดเสื้อผ้าแขวนไว้ตากให้แห้ง มีขอทานเดินมาเจอ ขอทานบอก โอ้โหในใจนะพูดในใจ ฉันเป็นขอทานฉันยังมีเสื้อผ้าใส่เลย พระราชารู้อยู่ในใจได้ยินใช่ไหมครับ ขอทานมันก็พูดแบบขอทาน สุดท้ายพระราชาหนาวมากเลยครับไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ครับ ตากแดดเพื่อให้อุ่น นักบวชเดินมาครับนักบวชพูดในใจเหมือนกัน คุณเป็นบุคคลที่น่าเลื่อมใสมากเลย นั่งตากแดดบำเพ็ญภาวนาอยู่ใต้ต้นไม้ นักบวชมันก็พูดแบบนักบวช เช่นเดียวกัน นับจากนี้ไป ใครจะว่าอะไรคุณครับ นั่นแหละตัวมันไม่ใช่ตัวเรา จริงเชื่อผม เชื่อผมครับ มันพูดว่าเราแย่เราเน่าเราไม่ได้เรื่อง นั่นแหละตัวมัน อยากเป็นพระราชาอยากเป็นขอทาน คิดใหม่นะครับนับจากนี้ไป เราจะต้องมีผลลัพธ์อยู่ในสมองอยู่ในภาพเราเสมอ วันนี้พวกคุณมาพวกคุณอยากรวย และคุณก็มาหาวิธีการที่ทำให้คุณรวย ในแคมป์แคมป์นี้ คุณจะเจอแต่พระราชากลับออกไปดีไม่ดี ดีไม่ดี โอเคนะครับหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราไปทานข้าว